ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
แนวรบตะวันตก ทหารเสือลูกพระสุรสีห์ลุย เปิดภาพทหารไทยเดินทัพ กองทัพบกและกองทัพอากาศ เข้าตีรุกล้ำเขตแดน ซ้อมแต่รบของจริง จากกรณีความขัดแย้งภายในของพม่า และก็การลุกล้ำชายแดนไทยของกลุ่มว้าแดง ทำให้กองทัพค่ะ ได้มีการจัดเตรียมความพร้อมเพื่อปกป้องอธิปไตย โดยเฉพาะแนวรบด้านตะวันตกที่มีหน่วยทหารสำคัญ ซึ่งก็กำลังฝึกซ้อมรบเข้าตีกับศัตรูตลอด 24 ชั่วโมงโดยล่าสุดค่ะสถานการณ์ถูกเปิดเผยจาก Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 1 เมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งได้มีการเปิดเผยภาพพร้อมกับข้อความค่ะที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่า แสนยานุภาพเกรียงไกรพร้อมที่จะปกป้องพื้นแผ่นดินไทยและพี่น้องประชาชน กองพลทหารราบที่ 9 ผนึกกำลังทำการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจเตรียมความพร้อมตามแผนการใช้กองกำลังของกองทัพบกรวมกับกองทัพอากาศในการปฏิบัติการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดห่วงวันที่ 21 ถึง 25 เมษายน 2568 กองพลทหารราบที่ 9 มอบหมายให้กรมทหารราบที่ 29 โดยพันเอกพันศักดิ์เพียวพานิชผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 29 เป็นผู้บังคับหน่วยหลักในการจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ดำเนินการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารราบผสมประจำปี 2568 ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานการฝึกตามวงรอบประจำปีของกองทัพบกโดยประกอบด้วยกองกำลังจากกรมทหารราบที่ 29 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 9 กองร้อยทหารม้าลาดตระเวน กองพันทหารม้าที่ 19 กองพลทหารราบที่ 9 กองร้อยทหารช่างสนาม กองพันทหารช่างที่ 9 กองพลทหารราบที่ 9 กองร้อยปืนใหญ่ค้นหาเป้าหมาย กองร้อยข่าวกรองทางทหาร กองร้อยปืนต่อสู้อากาศยานผสม กองพันบินที่ 9 ศูนย์การบินทหารบกและส่วนแยก กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 9 ในการฝึกครั้งนี้เป็นการฝึกปฏิบัติตามแผนการใช้กำลังของกองทัพบกในขั้นปฏิบัติการ ซึ่งใช้กำลังระดับกรมทหารราบที่ประกอบด้วยการโจมตีทางอากาศโดยเครื่องบินขับไล่จากฝูงบินที่ 211 กองบิน 21 อาวุธยิงสนับสนุนปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร หมวดปืนใหญ่ค้นหาเป้าหมาย รวมถึงได้รับการสนับสนุนอากาศยานในการปฏิบัติการเคลื่อนยุทธทางอากาศจากกองพันบินที่ 9 เพื่อดำเนินการเข้าตีเอาชนะกำลังข้าศึกที่ลุกล้ำเส้นเขตแดนและนอกจากจะเป็นการฝึกเตรียมกำลังสำหรับทำการรบแล้ว ยังเป็นการฝึกกำลังพลในระดับของฝ่ายอำนวยการทั้งในด้านการอำนวยการยุทธและระบบของการส่งกำลังบำรุงในรูปแบบผสมเหล่า โดยการนำยุทโธปกรณ์และก็สิ่งประดิษฐ์ทางทหารที่หน่วยได้ทำการวิจัยและพัฒนานำมาประกอบการฝึกเช่นแบบคอมมานด์เป็นต้น เพื่อที่จะเสริมสร้างความพร้อมให้กับกำลังพลในการปฏิบัติการร่วมกัน และเพื่อให้ประชาชนเห็นถึงความพร้อม ตลอดจนแผนการปฏิบัติและความจำเป็นในการดำรงไว้ ซึ่งการใช้กำลังปกป้องและรักษาดินแดนที่เป็นเอกราชของประเทศไทย อันเป็นหน้าที่และภารกิจที่สำคัญยิ่งของกองทัพไทย ทั้งนี้กรมทหารราบที่ 29 กองพลทหารราบที่ 9 ทำการฝึกค่ะเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ว่าหน่วยทหารพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจในทุกมิติ เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติ และความสงบสุขของพี่น้องประชาชน
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ